ค่ะในบทนี้นะคะก็จะเป็นวิธีการคำนวณ อย่างง่ายนะคะใน Excel นะคะซึ่งโปรแกรม Excel เนี่ยมันจะมีข้อดีตรงที่ว่าก็คือจะสามารถใส่สูตรแล้วก็คำนวณให้เราได้อัตโนมัตินะคะสัญลักษณ์ของการบวกนะคะก็จะคือเลขบวกตรงนี้นะคะเดี๋ยวจะให้มันใหญ่ๆหน่อย ตรงนี้นะคะถ้าสมมุติว่ามันถึงแค่36เราจะเอาใหญ่กว่านี้นะคะก็พิมพ์ตัวเลขเข้าไปเลยนะคะแล้วก็ enter ไปเลย ตรงนี้นะคะก็ขยายช่องนะคะ บวก แล้วก็ ลบนะคะก็คือเครื่องหมายลบ คูณ ก็คือเครื่องหมายดอกจันนะคะ หาร ก็คือเครื่องหมาย slash นะคะ โอเค จำเครื่องหมายเหล่านี้ไว้ให้ดีนะคะเพราะว่าเราจะใช้ในการบวกเลขค่ะ โอเคอันนี้ก็ย่อลงนิดนึง เดี๋ยวจะสร้างตัวอย่างการคำนวณให้ดูนะคะว่า วิธีการบวกไปตรงๆกับบวกแบบ ล็อกเซลล์นะคะมันแตกต่างกันยังไงนะคะอันนี้ก็คือจะเป็นบวกนะคะ นี่ก็ประมาณ24นะคะ โอเคจัดการนิดนึง การใช้การคำนวณใน Excel เนี่ยเราสามารถคำนวณได้ตรงๆเลยนะอย่างสมมุติว่าเราจะเอา50บวก50เนี่ยแล้วทุกๆครั้งที่เราจะเขียนสูตรใน Excel นะคะจะต้องใช้เครื่องหมายเท่ากับนะคะ ทุกๆครั้งเนี่ยถ้าเราใช้เครื่องหมายเท่ากับเนี่ยก็คือเราจะเริ่มเขียนสูตรแล้วนะก็คือ50นะคะแล้วก็บวก50ไปเลยนะคะ หลังจากที่เราใส่สูตรเสร็จแล้วเนี่ยก็ enter เลยค่ะ อันนี้ก็จะได้100นะคะแล้วอันนี้ก็คือเท่ากับ50ลบ50นะคะอันนี้ก็คือจะเป็นการคำนวณโดยตรงนะคะคือเรามีตัวเลขเสร็จแล้วเราก็คำนวณตรงข้างในเซลล์เดียวนะคะ อันนี้ก็เท่ากับ50นะคะแล้วก็คูณก็คือสัญลักษณ์คือดอกจันนะคะ50หารนะคะอันนี้ก็คือ50ก็หาร50นะคะเท่ากับนะคะ อันนี้ลืมนะลืมเครื่องหมายเท่ากับเราสามารถเพิ่มได้นะคะคลิกตรงนี้ก็ได้นะคะข้างบนแล้วก็เครื่องหมายเท่ากับ ปุ๊บเห็นไหมตอนนี้ สูตรก็จะมาเลย แล้วอีกวิธีหนึ่งนะคะก็คือการ คูณโดยใช้เซลล์คูณเซลล์นะคะก็คือเท่ากับตรงช่องนี้นะคะก็คือคอลัมน์ D แถวที่2นะคะก็พิมพ์ไปได้เลยนะ D 2นะ พอเราพิมพ์คอลัมน์ D แถวที่2นะคะมันก็จะมีตัวเงานะคะโผล่ขึ้นมาบอกว่าเราได้เลือกเซลล์นี้นะคะแล้วก็บวกนะคะสัญลักษณ์ก็คือบวก อันนี้ก็เป็นช่องนี้นะคะ คอลัมน์ E แถวที่2นะคะเราใส่เสร็จแล้วก็ enter ไปเลยก็ผลจะได้เท่ากันนะคะหรืออีกวิธีหนึ่งนะคะก็คือเท่ากับเราเอาเมาส์ไปจิ้มตรงเซลล์ที่เราต้องการคำนวณนะคะเสร็จแล้วเราก็ใส่สัญลักษณ์นะคะคือลบ แล้วก็มาจิ้มตรงนี้นะคะ E 3ตรงนี้นะจิ้มปุ๊บเสร็จแล้วเนี่ยก็ enter เลย อันนี้ก็เหมือนกันนะคะเท่ากับ ช่องนี้นะคะแล้วก็คูณเครื่องหมายดอกจันนะคะช่องนี้นะคะ enter แล้วก็เท่ากับนะคะ ช่อง D5 นะคะแล้วก็หารช่อง E 5นะคะ อ๋ออันนี้เกินค่ะ แล้วก็ enter ลงมา เราจะมาดูนะคะอันนี้คือ เซลล์นะคะคูณกับเซลล์ อันนี้คือตัวเลขนะคะ เราคูณตัวเลขไว้ดูยังไงนะคะเมื่อเราเอาเมาส์ไปจิ้มตรงช่องนี้นะคะจะเห็นได้ว่าข้างบนเนี้ยตัวเลขคูณตัวเลขนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือเป็น D2 ก็คือเป็นเซลล์คูณเซลล์นะคะแล้วเราเปลี่ยนตัวเลขตรงนี้ล่ะคะ100ปุ๊บ ช่องที่เราทำสูตรเซลล์คูณเซลล์ไว้ก็จะมีผลลัพธ์เปลี่ยนแปลงไปตามตัวเลข ที่มันเกิดขึ้นนะคะแต่ส่วนตัวเลขเนี่ยมันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ อ่ะแล้วช่องนี้ล่ะคะอันนี้ก็100ปุ๊บเห็นไหมคะตัวเลขก็จะเปลี่ยนแปลงตาม100อันนี้ก็100 1,000ปุ๊บ เห็นไหมคะตัวเลขผลลัพธ์ก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามตัวเลขอันนี้ก็เป็น80 30นี้เหลือ20นะคะปุ๊บอันนี้ก็เหลือ30ตัวเลขก็จะเปลี่ยนแปลงตามตัวเลขที่เราได้เปลี่ยนไปนะคะแต่ถ้าหากว่า เราตัวเลขคูณตัวเลขเนี่ยผลลัพธ์จะค่อนข้างที่จะตายตัวนะคะดังนั้นวิธีการที่การใช้ Excel ได้ดีที่สุดนะคะเราก็จะใช้วิธีการก็คือใส่สูตรโดยการเซลล์คูณเซลล์ค่ะหลังจากที่เราได้คำนวณ ในเบื้องต้นเป็นแล้วนะคะเราก็จะมา สร้างตรงนี้นะคะก็คือจำนวนเงินค่ะเราก็จะมาลองคำนวณละ ก็เพิ่มไปเลยนะคะจำ นวนเงินโอเค ก็จะใช้สูตรคูณนะคะก็คือราคาคูณกับจำนวนนะคะหรือว่าช่อง B คูณกับช่อง C นะคะวิธีการนะคะก็ กดเท่ากับนะคะเสร็จแล้วก็ ราคานะคะก็คือคอลัมน์ B แถวที่2นะคะคือช่องนี้ปึ๊บแล้วก็คูณนะคะ จำนวน ตรงนี้นะคอลัมน์ C แถวที่2ก็กดไปเลยหลังจากที่เราเสร็จสูตรเสร็จแล้วนะก็ enter ปุ๊บ ตอนนี้ยอดเงินก็มาแล้วนะคะเราก็จะมาใส่สูตรกันต่อนะก็เท่ากับ ราคา คูณ จำนวนนะคะ enter ปุ๊บ หรือวิธีหนึ่งนะคะถ้าสมมุติว่าสูตรเนี่ยมันยาวๆนะคะเราต้องการจะคูณ ราคาคูณจำนวนราคาคูณจำนวนตรงนี้นะคะก็สามารถกด ตรงข้างบนตรงนี้นะคะแล้วก็ลากลงมาเลยจะเห็นว่ามุมขวามือข้างล่างนะคะจะมีสี่เหลี่ยมเล็กๆนะคะพอเราเอาเมาส์ไปคลิกเนี่ยก็จะมีอักษรบวกขึ้นมาโผล่ขึ้นมานะคะแล้วก็คลิกแล้วก็ลากลงมาเลยค่ะโอเคตอนนี้นะคะก็ จำนวนเงินของเราก็ถูกคำนวณโดยอัตโนมัติแล้วนะ วิธีการที่เราจะดูว่าสูตรที่เราดึงลากลงมาเนี่ยถูกไม่ถูกนะคะก็ไปดับเบิลคลิกเลยนะคะเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะแสดงสูตรขึ้นมานะคะก็คือช่อง B 5นะคะคูณกับ C 5นะคะโอเคถูกต้องนะ Enter ปุ๊บ ตอนนี้เราก็จะมาตกแต่งตัวเลขให้มันดูสวยงามนะคะคลิกคุมไปเลยแล้วก็อักษร1 2 3นะคะไปที่ตัวเลขโอเคแล้วก็ลบทศนิยมนะคะ อันนี้ก็ทำให้เหมือนชาวบ้านเขานิดหนึ่งนะตารางอะสีน้ำเงิน เดี๋ยวก่อน โอเคคลิกออกมาก่อน เส้นสีน้ำเงินปุ๊บ ตึ๊บนี่ก็ได้อะ เส้นสีน้ำเงินเปลี่ยนสไตล์ก่อนนะคะเสร็จแล้วก็เป็นเส้นเดียว มาแล้ว แล้วก็อันนี้ก็คลิกคุมปุ๊บ จะเป็นเส้นหนานะคะ รูปแบบเส้นขอบเส้นหนา แล้วเราก็จะใช้ อันนี้ ปุ๊บมาแล้วนะเอาอันนี้หายไปละ โอเคสไตล์นี้แล้วก็สีขอบ ปุ๊บ ใส่กรอบ อันนี้ตรงกลางนะ เมื่อกี้เล่นลูกเล่นเยอะไปหน่อยโอเคมาละ อันนี้ ปุ๊บหนา โอเค ขอบนอกนะขอบนอก ดูเหมือนชาวบ้านเขาละโอเคนี่ก็ตัวนะ แล้วก็จัดกึ่งกลางอันนี้ก็ให้มันกึ่งกลางอีกรอบ แล้วก็ถมสีนะให้มันดูสวยงามโอเคสวยงามเหมือนกันแล้วนะอันนี้ก็จัดกึ่งกลางนิดนึง โอเคเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะได้ตารางที่สวยงามแล้วก็คำนวณ โดยอัตโนมัติเรียบร้อยแล้วนะโอเคตรงเนี้ยสมมุติว่าเราจะเปลี่ยนราคาอิฐก้อนเล็กอิฐก่อนะคะ2 บาท ปุ๊บเห็นไหมคะตรงช่องคำนวณจำนวนเงินตรงเนี้ย มันก็จะเปลี่ยนแปลงตามตัวเลขที่เราได้กรอกไว้นะ 1.5 ปุ๊บก็ในส่วนของการคำนวณเบื้องต้นนะคะก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะก็สวัสดีค่ะ